เหมือนกินไอติมเลยนะเนี่ย
ที่จะมีการไปกินข้าวพรรคร่วมวันนี้ ก็คือได้รับการก็คือเฉพาะหัวหน้ากับเฉพาะแต่ละพรรคแค่นั้นใช่ไหมคะมีรัฐมนตรีด้วยไหมคะ
เออไม่มีครับก็บอกว่าเป็นที่ได้รับการเชิญมาก็คือท่านหัวหน้าพรรคกับเอ่อของท่านเลขาพรรคนะครับซึ่งในส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาเองท่านหัวหน้าก็คงได้ได้ขอให้ผมไปเข้าร่วม รับประทานข้าวเย็นนี้แทนท่านหัวหน้าพรรคนะครับท่านกาญจนาศิลปอาชานะครับ
ตรงนี้การที่ไปนี่มองว่าเป็นสัญญาณที่จะมีการพูดคุยกันในเรื่องของการเตรียมพร้อมที่จะรับศึกอภิปรายในเดือนพฤษภาไหมคะหรือว่าความเป็นไปของรัฐบาลต่างๆนานา
ผมคิดว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับในการที่จะทำงานร่วมกันไม่ว่าจะเตรียมเพื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าในฐานะพรรคร่วมเองก็ไม่ได้กินข้าวพบปะพูดคุยกันมาชั่วระยะเวลาพอสมควรแล้วนะครับซึ่งการทำความเข้าใจพบปะพูดคุยกันทุกระยะนั้นคงจะไม่ใช่เพียงแค่เวลามีประชุมกันในคอรอมอนะครับการที่ท่านนายก เชิญแกนนำพรรคร่วมทานข้าวเย็นวันนี้ก็ถือว่าเป็นการที่ดีที่จะได้มีการพูดคุยหรือว่านอกรอบนะครับแล้วก็ปรับความเข้าใจหรือว่าถ้าหากว่ามีประเด็นอะไรจะได้พูดคุยหารือกันนะครับแล้วก็ในอนาคตข้างหน้าจะมี การทำงานมีปัญหาอะไรเข้ามาก็จะได้ช่วยกันแก้นะครับ
คือไม่มีนัยยะทางการเมืองใช่ไหมคะ
ก็ก็ยังไม่มีประเด็นอะไรนะครับเพราะว่าชาติไทยเราก็ดูในส่วนของกระทรวงทรัพย์แล้วก็ช่วยของเกษตรท่านประพัฒน์นะครับแล้วก็ภาพรวมเองเราก็ยังมั่นใจในการทำงานของรัฐบาลอยู่นะครับยังไม่ได้มีประเด็นอะไรแน่นอนปัญหามีหลายประเด็นที่วันนี้ประเทศต้องมาแก้ไขนะครับแต่ว่าเชื่อว่ายังเป็นสิ่งที่ท่านนายกสามารถ เรียกว่าใช้กำลังในการแก้ไขปัญหาได้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอย่างที่ได้เรียนว่าเป็นสัญญาณที่ดียังไม่ได้มีปัญหาหรือว่าคำถามอะไรที่จะให้ท่านนายกเป็นการเฉพาะเจาะจงนะครับ เมื่อกี้พี่เข็มว่าอะไรนะครับ
มันจะมีนัยยะทางการเมืองอะไรไหมคะการที่มาพูดคุยกันท่ามกลางสถานการณ์ที่บอกว่ารัฐบาลหลายคนก็มองว่ารัฐบาลตอนนี้ระส่ำระสาย
ก็ทุกครั้งที่ที่สื่อมวลชนถามนะครับผมก็จะให้คำตอบเหมือนเดิมว่าก็ระส่ำมาตั้งแต่ปีแรกแล้วนะครับมีการคาดการณ์ตั้งแต่ปีแรกผมคิดว่าการทานข้าวกันเย็นนี้ถ้าจะเป็นการส่งสัญญาณอะไรน่าจะเป็นการส่งสัญญาณว่าการทำงานของพรรคร่วมก็ยังเป็น อยู่ในเรือลำเดียวกันนะครับถ้าหากว่าเครื่องยนต์กลไกส่วนไหนเสียหรือว่ามีส่วนใดรั่วก็คงจะเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่จะช่วยกันปะผุแล้วก็นำพารัฐนาวานี้ไปให้ถึงฝั่งนะครับ
ยังมั่นใจว่าจะไปถึงฝั่งจะไม่ยุบสภากลางคันใช่ไหมคะ
ก็มั่นใจนะครับมั่นใจนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วท่านนายกจะเป็นผู้ที่ เคาะเองว่าจะยุบหรือไม่ยุบแต่ว่าวันนี้ท่านเองก็ยังให้สัญญาณด้วยความมั่นใจอยู่ว่ายังเดินหน้าเต็มที่นะครับในการที่จะพาไปให้ถึงฝั่งนะครับ
รัฐมนตรีมองยังไงกับกรณีที่วิจารณ์เรื่องว่าอาจจะมีการยุบสภาหนีการอภิปรายของฝ่ายค้าน
อ๋อผมเชื่อว่าท่านนายกคงยังไม่ได้คิดถึงประเด็นนั้นนะครับเพราะว่าในการทำงานของพรรคร่วมทั้งแต่ละพรรคเองก็ยังยืนยันในการสนับสนุนท่านนายกอยู่นะครับก็วันนี้ยังไม่ได้มีประเด็นเรื่องการที่จะยุบสภาเข้ามานะครับ
การเช็คเสียงของรัฐบาลด้วยใช่ไหมคะว่าจะเสถียรภาพแค่ไหน
ผมคิดว่าเช็คเสียงรอบมีการพูดคุยกันทุกวันเช้าวันอังคารอยู่แล้วนะครับว่าการทำงานในครม.เป็นเช่นไรอย่างไรเชื่อว่าการเช็คเสียงนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่ทุกครั้งที่มีการประชุมครม.ตั้งแต่นัดแรกแล้วล่ะนะครับก็เป็นการเป็นการส่งสัญญาณว่าการทำงานเป็นอย่างไรอย่างไรการกินข้าวในเย็นเย็นนี้ก็คงจะเป็นเพียงแค่การเรียกว่ากระชับมิตรนะครับในระหว่างพรรคร่วมมากกว่านะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ชอบใจความคิด ขอบคุณมาก
พักพัก
เราไม่มีหูฉลามแน่นอน
ค่ะพรรคร่วม